สี่ ประตู เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกรด S D A ปี สองพันยี่สิบสาม ฟังก์ชันปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านซ้ายมือนะคะ สวัสดีค่ะ กุ้งซีดอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งค่ะ วันนี้นะคะ กุ้งมีรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะ มาแนะนำทุกคนเป็นรุ่นที่ขายดีเอามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือนี่เลยที่ทุกคนเห็นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น สี่ ประตูนะคะ สี่ ประตูเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เกรด S D A นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นโฉมใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ สีขาวคันนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวตามกุ้งไปดูว่าออปชั่นคันนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างตามมาค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า ค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ ภายในของเรานะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ นี่บอกเลยว่าสวยนุ่มเลย ฟังก์ชันที่พวงมาลัยของเรานะคะ จะมีเพิ่มมานั่นก็คือจะมีฟังก์ชันปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับจอ Android นะ ตัวนี้เป็นระบบสัมผัสค่ะทุกคน หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ นี่เดี๋ยวกุ้งสาธิตให้ดูนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้นะ ใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะทุกคน เวลาที่เราเนี่ยอ่าถอยของเราจะมีจอกล้องสองหลังนะคะ เดี๋ยวกุ้งสาธิตให้ดูว่าเวลาที่ถอยแล้วเนี่ย มันจะมาขึ้นโชว์ที่หน้าจอให้ทุกคนเห็นเลยเนาะ มาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมีขึ้นที่หน้าจอเลย เวลาที่เราอ่าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ นี่เลย มองสะดวกสบายนะคะ ทุกคน ทุกคนคะและมันจะมีในเรื่องของกล้องส่องหลังนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน กล้องส่องหลังของเรานะคะ จะอยู่ตรงมือจับนะคะ มือมือจับเปิดฝาท้ายนี่เลยค่ะ อ่า นี่นะ นี่นะคะ เปิดฝาท้ายปึ๊บ เห็นไหมคะ สวยงาม เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับเกรด S D A ตัวใหม่ของเราเป็นไงคะ ฟังก์ชันมาครบเลยเห็นไหมตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ ราคาย่อมเยาไม่แพง แถมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะสามารถเอาไปแต่งนะคะ บอกเลยว่าถ้าทุกคนไม่ชอบในเรื่องของล้อกระทะของเขานะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนแม็กซิ่งได้อ่าแต่งเท่ๆหล่อๆกันได้เลยนะคะ ถ้าทุกคนสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ติดต่อมาที่เพจบริษัทอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะคะ ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะคะ Instagram นะคะ TikTok หรือ YouTube ของบริษัท หรือติดต่อกุ้งเข้ามาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ฝากติดตามเพจขายรถอีซูซุป้ายแดง by เซลกุ้งซีดด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งต้องขอตัวทุกคนก่อน และคลิปต่อไปกุ้งจะมาทำรถรุ่นไหนนั้น อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ